Hej Maria. Snow พี่น้องหิมะลง เป็นเงาอยู่ อากาศดีมากค่ะ อากาศดีมาก บ่าย 2 โมง แถบชนบท สวีเดน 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 สเวรีเย ต้นไม้ก็ไม่มีใบแล้ว เหลือแต่ต้นคริสต์มาสก็เป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย แดดส่อง สวยงาม กระทบกับก้อนหิมะ เป็นระยิบระยับ วิบวับวิบวับ ขณะนี้ข้อยกำลังเดินทางสิใกล้สิถึงที่ทำงานแล้วจ้ะพี่น้อง มีแนมหาสีเขียวยากแล้วช่วงนี้พี่น้อง มีแต่สีขาวกับสีน้ำตาล บ้านก็สีเหลือง สีแดง ไปละ ไปเร็วๆ ละ รถขนท่อนซุง รถพ่วง รถพ่วงยาว มาเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดงานนำข้อย ไปทำงานนำกัน ตรงไปตรงไปประมาณโลก็เลี้ยวซ้ายถ้าข้อยพี่น้องนะ ตอนนี้ข้อยก็เลี้ยวแวบออกมาข้างทางแวบ หิมะยังลงบ่หนาค่ะ เป็นน้ำแข็ง เป็นเพชรระยิบระยับอยู่ ทางนี้บ่อึดแต่ภูเขา แถวบ้านข้อยอยู่เมืองไทย ศรีสะเกษ บ่มีภูเขาเลยพี่น้อง มีแต่เขาพระวิหารบัดนี้ เขาพระวิหาร อ๋อ พ่อใหญ่ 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 พ่อใหญ่